เงินที่เรามอบให้เป็นเช็คเนี่ยนะครับเป็นเงินของกระทรวงการคลัง นะครับ ต้องแยกก่อนครับก่อนหน้านี้ท่านได้รับจากสำนักป้องกันกรุงเทพมหานครไปนั่นเป็นเงินของกรุงเทพมหานคร แต่เงินก้อนนี้
นะฮะเห็นไหมฮะ นะครับเมื่อประมาณสักปลายเมษานะครับน่าจะประมาณ 24-25 อะไรอย่างเงี้ยนะฮะนะครับ เพราะช่วงนี้ได้รับของทุกท่านนะครับนะเราจะออกเป็นเช็คนะไม่ได้เป็นเงินสดนะครับนะ แล้วท่านก็ต้องเอาเช็คไปขึ้นเงินเองนะครับนะเราจะ ทางเขตนะครับที่จะต้องขอภาพถ่ายนะครับมีเหตุการณ์นะครับนะก็เป็นเรื่องของอันนั้นสะพานถล่มอันนี้ก็ถล่มเหมือนกันนะครับนะก็ได้รับความเสียหายไป นะแล้วก็ที่ ลาดกระบังนะครับก็มีผู้เสียชีวิตไป2ท่านนะครับนะที่แจ้งแล้วนะครับที่เรียงรายชื่ออาจจะยัง ไม่ขานนะก็คือยังไม่ได้มานะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวอาจจะมา
สำนักป้องกัน แล้วสำนักป้องกันเนี่ยจะเป็นคนนำเรื่องนี้เสนอมายัง
สถานีดับเพลิงตรงนั้นเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยก็คือเป็นส่วนของตำรวจที่เขาดูแลเฉพาะไฟไหม้ไม่ใช่
ใช่
ดินถล่มน้ำท่วมนะครับของกรุงเทพมหานครนะครับนะก็อันนี้เป็นเรื่องของกระบวนการแล้วกันนะ